Raid บอสมังกรสามหัว อ่ะ ด่านที่เจ็ด เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย กดยืนยัน ก็เล่นเป็น สอง เซตนะครับผม เซตแรกก็เอาจูเลียสลงมาเลย ก็จะมีจูเลียส มิโมซาแล้วก็จะมี อ่า มาร์กกับลาเดส เอ้ย ไม่ใช่ มาร์กกับโลตัส เออ ใส่เองลืมเอง ส่วนชามี่เปลี่ยนไปใส่เซตสอง เพราะว่าผมลองมาหลายรอบแล้ว อ่า เอาเซตสองไปกันเลือดไหลดีกว่า เซตแรก เอาแบบแรงๆไปเลย เซตแรงๆไปเลยครับผม ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ไอจะมีจูเลียสตัด turn ครับ จูเลียสตัด turn โลตัส ulti ถูกต้องไหมครับ โลตัส ulti เสร็จแล้วจูเลียสก็ ulti ตาม อ่า ก็จะเป็นเซต burst damage แรงๆไปเลยครับผม wave แรกไม่น่ามีอะไร ทำให้มันตายไวที่สุด อ่า ตัด turn ไปเรื่อยๆ เออ โอเคครับผม ส่วน debuff คู่ต่อสู้ debuff ของบอสก็จะมีพวกลด turn โดนโจมตีแรงอะไรพวกนี้ อืม spam spam ไปเรื่อยๆ อ่า มีตัด turn คู่ต่อสู้เรื่อยๆครับผม ยังไงก็ผ่านแน่นอน พอลองหลายรอบแล้วว่าเซตนี้ผ่านแน่นอน แต่ที่ไม่ผ่านผมไปลองเซตสองตั้งหลายรอบ เพิ่งไปรู้ว่าโอเคเซตสองที่ไม่ผ่านเพราะว่ามีเลือดไหล เลยเอาชามี่ ชามี่มันมีล้าง อ่า ล้างสถานะใช่ไหมครับ ล้างสถานะต่อเนื่องก็เอาชามี่ลงไปซี่เซตที่สอง เพราะว่า wave หนึ่งไม่ต้องมีอะไรมาก wave หนึ่งก็ให้มันตายไวที่สุดนั่นเอง อ่ะ ตัด turn ไปเรื่อยๆลูก กด auto อยู่แล้วช่วงนี้ ไป wave สอง ทีมหนึ่งกระจาย ทีมสองลงมาแทนครับผม ก็จะประกอบไปด้วยโนเอล เซลลี่ แล้วก็ชามี่ แล้วก็อ่า อะไรนะ ลาเดสครับ ติดจะสลับโลตัสกับลาเดสอยู่เรื่อยเลย ส่วน skill auto ก็ไม่มีอะไรมากก็ตั้งเป็น auto ไปเลยครับผม ตั้งโล่ ตั้งโล่ ตั้ง skill สอง skill หนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวผมจบรอบ เดี๋ยวจบตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดู skill ที่ตั้ง ลาเวทมาตู้ม ไม่เป็นอะไร อืม โนเอล ulti เรื่อยๆครับ ulti กลางโล่ ulti กลางโล่ เซนลี่ก็เป็น ulti อ่า ulti buff เวท แล้วก็ อ่า buff ขวดยาให้โนเอล จะได้กลางโล่แรงๆนั่นเอง กลางโล่แรงๆ skill แรงๆ ชามี่ skill สองล้าง buff อ่า ulti มาติดเลือดไหลใช่ไหมครับ อ่า ulti มาติด slow ติดเลือดไหล เราก็สามารถล้างได้ด้วย skill สองชามี่ แต่ว่าเราไม่สามารถล้าง อ่า หนืดได้แค่นั้นเอง ทุกอย่างล้างได้หมดยกเว้นหนืด เพราะฉะนั้นติดแค่หนืด ไม่น่าจะมีอะไรมากน่าจะผ่านครับ เพราะว่ารอบเมื่อกี้ก่อนผ่านผมกด pause แล้วก็กดอัดไว้อีกรอบนึง เออ กลัวผ่านไปแล้ว กลัวไม่รู้ว่า โอเค เซตนี้ผ่านจริง ตูม บอสก็เอาเรื่องอยู่นะครับผม skill buff ทำให้แบบมันมีความคล่องตัว อ่า มีคล่องตัว มีต้านคิ มีกันสถานะ เอาเรื่องอยู่ อ่ะ ชามี่ตอนนี้ผมก็จะล้างสถานะเหลือแค่ไอตัวเขาเรียกอะไรนะ เหลือแค่ตัวลดความคล่องตัวจากบอสแค่นั้นเอง เนี่ยติดเลือดไหลมาใช่ไหมครับ ติดเลือดไหลมาเดี๋ยวชามี่ skill สองปั๊บ อ่า ล้าง buff เลือดไหลออกได้ นี่แค่นี้เอง เพราะฉะนั้นเอาชามี่มาใช้ wave ที่ wave สอง จากนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากแล้วครับผม ก็วน loop ไปเรื่อยๆ ตั้ง auto ได้เลยครับผม อ่า ก็เดี๋ยวไปสอนการตั้ง auto ตอนจบรอบเนาะ ตีไปตีกลับไม่โกง ตูม เดี๋ยวก็สะท้อนไปเรื่อยๆครับผม เว็บสองน่าจะนานหน่อย แต่ wave หนึ่งรวม wave สองไม่น่าเกินสิบนาทีมั้ง เออ เพราะว่าถ้าเกินสิบนาทีก็ไม่น่าลงคลิปได้ คลิปมันสิบนาทีใช่ป่ะ <laughs> โอเค ตีไปเรื่อย เซลรี่ buff อืม อ่ะ เซลรี่ buff โนเอลสะท้อนไปครับผม ulti ยัดหน้าไปด้วย ป้าง สี่หมื่นเองเหรอ น้อยๆไม่เป็นไรครับผม ขอน้อยๆแต่ชัวร์ๆก็ได้ครับผม เดี๋ยวเซลรี่มา buff กลางโล่พอครับ ลาเดสกลางโล่มา สามหมื่นห้าพัน โอเค ชามี่ฮิว ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ อ่ะ โล่ไปครับ โล่เกือบ สามแสน คิดดู โล่ตัวละแสน แล้วก็จะมี buff ให้โล่ตัวเองอีก โล่ตัวเองเกือบ สามแสน เซลลี่แม่ง buff ของจริง buff โคตรแรง เราลด โดนลดความคล่องตัว เออ แล้วก็โดนตีธรรมดาไหม ตีธรรมดาเราก็โดนลดอันนี้ด้วยครับ อ่า โดนลดเลือด เลือดไหลนั่นเอง แต่เราก็มีใช้มีแก้ buff ทำให้ไม่เป็นไร แตกได้เรื่อยๆ บอสไม่ค่อยน่ากลัวครับ ยิงเข้ามาเลยครับผม เต็มที่ก็ประมาณนี้แหละ อืม อ่ะ ติดเลือดไหลครับ ติดเลือดไหล เดี๋ยวให้ชามี่แก้ มีลดความคล่องตัวกับเลือดไหล ชามี่ลดได้ ชามี่แก้ได้ อ่ะ skill สอง ปุ๊บ อืม เลือดไหลหาย เหลือแต่ลดความคล่องแคล่ว buff โล่ ปัง โอ้โห สองแสนหก ด้านซ้ายครับ แสนสี่กับแสนสอง รวมกัน สองแสนหก buff โล่โนเอล ไม่ตายหรอก จริงๆ ยังไงก็ผ่าน ดีป่ะ ไงน้องชาย ตูม วนบัฟไป เลือดเหลือก็จึงหนึ่งแล้วครับผม เดี๋ยวก็ผ่าน เดี๋ยวจบรอบก็ไปเปิดเซต auto ให้ดูครับผม ก็เป็นเซต auto ง่ายๆเลย ความจริงมันก็ไม่ง่ายตอนแรกผมก็เอาตั้งหลายรอบ ผมเอามิโมซ่ามาลง wave สองตั้งนาน เออ มันแก้ buff เลือดไหลไม่ได้ เลยเอาชามี่มาลง wave สองเลย แก้สบายเลยคราวนี้ ฮอนวาลีสะท้อนเรื่อยๆ มีโล่จากลาเดสอีก เอาอะไรไปตายก่อนทีมนี้ จะวิ่ง อีกไปตูมอีกนิดนึง น่าจะการันตีชนะแล้วครับ เดี๋ยวรีบครับ โอมา คิวสองของชามี่ ไป ผ่านยัง อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดเดียว ถอนครับตีไปหนึ่งทีเรียบร้อย ห้าสิบกับสี่สิบห้า สี่สิบห้าเองเหรอเออได้น้อยอยู่นะอ่ะโอเคกดยืนยันแล้วก็ผ่านเรียบร้อยครับผมแพทคิน่าด่านที่เจ็ดนั่นเองอ่ะเดี๋ยวไปดูทีมกันทีมก็ทีมที่หนึ่งครับผมตามนี้เลยผมจูเลียสมิโมซ่ามาร์โลตัสอ่ะแล้วนี่ก็คือกิวล่วงหน้าเออ ไปดูทีมที่สองก็โนเอลซารี่ชามี่ลาเดสครับผมสกิลล่วงหน้า ก็ถ้าใครมีอะไรสงสัยผมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมอ่ะโอเค very good well well.